สวัสดีครับตอนเช้าเช้านะครับ ตอนเช้าในเวลาแปดโมงพี่น้องเลย เวลาเริ่มทำการทำงานนะครับแปดโมงเช้า มื้อนี้นะครับ อากาศ ท้องฟ้าแจ่มใส ทุ่งนา นะครับ มีความชุ่มชื้นฝนตกมา พอให้ดินชุ่มชื้นนะครับเล็กๆจังหน่อย บ่ถึงขนาดกับเปียกพี่น้องเลยนี่ครับ ท้องฟ้าแดด ร้อนจัดเลยล่ะวันนี้นะครับหลังจากที่ครึม มาเมื่อวาน ทั้งวันนะครับ เมื่อนี้นะครับ ผมก็จะมา แบ่งปันความรู้ เกี่ยวกับ การเลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้องเลยจากการบริหารเลี้ยงงัว ใครอยากเลี้ยงงัวอันดับแรกๆนะครับ ต้อง ขาดบ่ได้นะครับก็คือ สถานที่ เลี้ยงงัว ปลูกหญ้านะครับ หญ้าธรรมชาตินี่นี่ครับ หน้าฝนนี่หญ้ามืดพี่น้องเลย เขาต้อง คิดเอาตอนที่ หลังจากเขาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ มันจะ หาหญ้ายากช่วงนี้นี่ครับช่วงเห็นบ่ครับ อันนี้คือผมจัดการไว้ ตั้งแต่ ตอนเกี่ยวข้าวออกนะครับ นี่เกี่ยวข้าวออกเดือนพฤศจิกา ผมไถ ผมไถกบเลยนะครับ ผมไถกบ หว่าน หญ้าลูซี่ใส่นะครับ หญ้าลูซี่มีโปรตีนสูงนะครับนี่ เห็นไหมครับหญ้าลูซี่ การไถนะครับ ไถกบต่อ เฟื่องไปเลย ก็เทศให้ สภาพดินดีปรับปรุงดินไปนำเด้อพี่น้องปีต่อไป นี่คือผมไถกบเป็นปีที่สองแล้วนะครับ ไถกบแล้วหญ้าธรรมชาติมันก็จะขึ้นแน่หญ้าปลูกแน่นะครับ ก็ยังดีกว่าบ่มีนะครับ ส่วนน้ำนะครับ ผมเปิดใส่แบบใด น้ำบาดาลนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ นี่ครับผมไม่ได้ ใส่ท่อ พี วี ซี นะครับ นี่เห็นว่าผมกับพ่อมี หญ้าสีเขียวให้งัวกินครับ ผมใส่ สายผ้านะครับนี่ เห็นบ่ครับ ท่อ พี วี ซี นะครับมันแตก มันจัดการใหญ่ลำบากนะครับมันยาก ผมก็เลยใส่สายผ้าดึงลาก เปิดใส่หมองนี้แล้วนะครับผมก็ย้าย ย้ายไปใส่หมองที่มันแห้งนะครับดึงลาก กะว่ามันทั่วแล้วผมก็ปิดไว้นะครับเพราะเฮ็ดแบบนี้นะครับเนี่ย บ่ได้ใส่น้ำ พุ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมปล่อยงัวกินนี่ งัวจะเหยียบนะครับเหยียบสายเหยียบท่อ พี วี ซี แตก แต่ปกติมันยาวกว่านี้นะครับ ที่มันบ่ยาวก็เพราะว่างัวผมกัดกิน นี่ครับ กับพ่อวิยาธรรมชาติให้มันกินนะครับ ดีกว่าไม่มี ส่วนอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริม ช่วยให้มันบ่ให้มันจอยนะครับบ่ให้มันผอม รักษาน้ำหนักไว้นะครับ คันมีอาหารเสริมจะเห็นให้น้ำหนักมันบ่ลดเด้อพี่น้อง นะครับอาหารเสริมสำคัญ ควบคุมน้ำหนักมันไว้ ผมก็ผูกไว้แบบนี้นะครับงัวผม นี่ครับส่วนอาหารเสริมนะครับให้มากิน ช่วงไหนดีนะครับ ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงกับตอนเย็น ตอนเย็นนี่พี่น้องเอาให้มันเลยนะครับเอาเข้าคอกนี่แรง กับตอนเที่ยงนะครับอย่าขาด ต้องให้มันกินประจำนะครับให้กินทุกวันนะครับ วันเล็กวันละหน่อย งัวผมก็กิน ทุกวันนะครับผมให้ทุกวัน นี่ครับ เมื่อวานนี้ผมเกี่ยวหญ้ามาหนึ่งล้อนะครับ หนึ่งล้อได้สามวัน ต้องให้มันกินแบบนี้นะครับ เขาจะมีเวลา ไปทำงานอย่างอื่นนะครับ เวียนว่ามาเลี้ยงแต่งัวก็บ่ไหวเด้พี่น้องเลยนะครับ ช่วงนี้ราคางัวตกต่ำนะครับ ก็ต้อง เฮ็ดอาชีพอื่นนำ งัวเป็นอาชีพเสริม เอาเป็นอาชีพหลักก็ เพื่อจะได้ขายนะครับเพื่อจะได้กำไร ต้องใช้เวลา หลายเดือนนะครับ เลยทีเดียว บ่แม่นเดือนสองเดือนนะครับ เขาซื้อมางัวจ่อยๆเนี่ยคันผู้ใด ขุนบ่ถูกหลัก อาหารบ่เพียงพอ มันก็บ่อ้วนนะครับไปซื้อแต่หัวอาหารหัวหัวอาหารกระสอบนึงก็ตก เจ็ดแปดร้อยแล้วเด้อครับ ครับ ผมแนะนำนะครับประหยัดหัวอาหาร ประหยัดต้นทุน ซื้อรำข้าวดีกว่านะครับถ้าผู้ใดมีโรงสีนะครับ มาสีให้มันกินนะครับนี่ ซื้อมากก็ได้นะครับก็ อาหารเสริมเราหาได้ง่ายๆครับ ตามธรรมชาติ มา ให้มากินนะครับ จะจะได้บ่ผอม ยามมื้อเช้ามื้อนี้นะครับ ว่าผมเพิ่งออกจากคอกมา ตัวนี้จะคลอดลูกแล้วนะครับ ผู้ใดมีงัวตั้งท้อง นี่ ต้องเอาออกคอกดุๆเด้อพี่น้องเด้อให้มันย่างดุๆ มันจังคลอดลูกง่ายได้ง่าย นี่ครับ งัวแม่ม่านของผมเดือนหน้านะครับ ก็จะคลอดลูกแล้ว เดือนหน้าวันที่ยี่สิบไปปลายนี่นะพี่น้องนี่นมมันเริ่มไข่แล้วครับ ใกล้ เริ่มตึงตึงขึ้นตึงขึ้นทุกวันนะครับนี่ นี่ใกล้แล้ว ให้ยามันนะครับผมให้มันกินเป็นเวลาเอาเป็นเวลา จะดีกว่าจะช่วยให้ เฮาจัดการ ยาได้ถึกนะครับ มันจังบ่เมื่อยนะครับเวลา เราไปตัดหญ้ามานะครับ หญ้าตัดเทื่อนึงแล้วเพื่อจะยาวนะครับต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์ ปล่อยให้มันกินธรรมชาติบ้างนะครับ แล้วก็ย่างหากินของมันเองครับไม่เห็นเจ้าของ มันก็ยืนฟังผมบอกพี่น้องไอ้งัวพุ่น ครับผม ย่างหนีแล้วมันก็ก้มกินหญ้านะครับนี่มันอยากให้มาเฝ้ามัน มีเพื่อนๆนะครับ ถามผมว่า ให้อาหารเสริมนี่ คือ ให้ ช่วงเวลาใดครับตอนเที่ยงนะครับ ผมแนะนำตอนเที่ยง ตอนเที่ยงกับตอนเย็นนะครับเอาเข้าคอก เอาให้มันกินนะครับเดี๋ยวให้มันนอนพักผ่อน นะครับช่วงนี้ ช่วงนี้แดดร้อนนะครับ ต้องเอามันเข้าห่ม ช่วงนี้นะครับราคางัว งัวจ่อยหลายแถวบ้านผม งัวถูกนะครับงัวจ่อยเขาขายถูก แห่กันซื้อมาเลี้ยงนะพี่น้องเลย ไผเลี้ยงได้คุณได้ให้มันอ้วน ขายก็ได้กำไรแล้วครับ เอางัวจ่อยงัวผอมมาขุน